ที่ต้องการก็คือ งานค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือของคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับงานมากกว่า เพราะว่าก็ไม่อยากจะที่ว่าจะเป็นภาระของครอบครัวแล้วของใครๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ยังมีส่วนที่ว่า คน โดยทั่วไป ยังไม่รับ คนแบบพิการแบบนี้ว่าที่จะร่วมทำงานด้วย
พรทิพย์ณรงค์ผู้พิการในพื้นที่การดูแลของเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สะท้อนถึงสิ่งที่คนพิการยังขาดแคลน เรื่องการอำนวยความสะดวก ด้านการคมนาคม รวมถึงการส่งเสริมด้านอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้ผู้พิการ
มีรถที่ว่าสำหรับคนพิการโดยตรงที่ว่าเออมีจุดที่รับส่งของคนพิการโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะได้ไม่ต้องไป ต้องคอยรถนานเกินหรือว่า บางทีอ่ะ คนคนที่ รถรับเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ปลอดภัย บางทีว่าจะคิดเราในด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ บางคนก็คิดแพงเกิน เพราะว่าเห็นว่าเออเราเป็นคนพิการ แล้วก็คือจะคิดค่า ค่าค่ารถเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งวันนี้พรทิพย์จะร่วมกับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้ปกครองเด็กพิเศษในท้องถิ่นเดียวกันกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชีวิต ที่เดินทางจากเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าร่วมสัมมนาในโครงการ สร้างความรักสร้างพลังให้กับคนพิการ ซึ่งจะเป็นเวทีที่จะได้สะท้อนถึงปัญหาของพวกเขา ปัญหาและอุปสรรคในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้พิการ
รับเคสอยู่นะคะทีนี้
รวมถึงสิ่งที่ต้องการรับความช่วยเหลือและสนับสนุนจากทางเทศบาล
ตรงนี้
ถูกสะท้อนจากเวที ระดมความคิดพิชิตอุปสรรค
อย่าไปได้ให้น้องเขาแจกบัตร
ที่ส่วนใหญ่มีความต้องการอาชีพเสริมไปพร้อมๆกับการดูแลลูก สมใจหมายหาทองผู้ปกครองเด็กพิเศษจากชุมชนห้วยสะพาน เสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยในด้านการส่งเสริมอาชีพ เพื่อที่ครอบครัวจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพราะสมาชิกในครอบครัวต้องดูแลน้องจึงทำให้รายได้ในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ
ช่วงวันหยุดนะคะอยากให้มีการจัดอบรมอาชีพต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้เพื่อเพิ่มเติมรายได้ให้ครอบครัวเพื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เพราะนั้นอาชีพช่วยได้นะคะหรือถ้ายังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันอีกนานนะคะอีกสองพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งให้ติดต่อพี่ใหญ่แล้วเรามีงานที่รับจากโรงงานมาทำอะไรยังไงดูว่าท่านพร้อมที่จะทำยังไงเนี่ยยกมือหน่อยค่ะนะท่านที่เขียนว่ามีปัญหาเรื่องเงินตรงนี้จ้ะ นะคะปัญหาผมใช้วีลแช อยู่แต่เวลาวีลแชร์เสียหาที่ซ่อมยากอะไรก็หาซื้อยากมีราคาแพง
ยังคงมีอีกหลากหลายปัญหาที่สะท้อนจากเวทีแห่งนี้ ทั้งการขอพื้นที่เรียนสำหรับเด็กพิเศษในชั้นมัธยมศึกษา การขาดแคลนโรงเรียนเด็กพิเศษ ขาดแคลนสื่อการเรียนการสอนและอุปกรณ์สำหรับคนพิการ ทางเทศบาลจึงได้ทำการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลจากการระดมความคิดเห็น เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้แก่ครอบครัวผู้พิการในลำดับต่อไป
ปัญหาส่วนใหญ่ของเขาก็คือในเรื่องของการ ขาดรายได้นะคะในครอบครัวที่จะที่จะให้เพียงพอเพราะว่าโดยเฉพาะโดยเฉพาะคนพิการที่ที่มี ผู้ปกครองนะคะที่มีลูกเป็นออทิสติกนะคะเพราะนั้นเขาเขา เขาจะต้อง ออกจากงานนะคะออกจากงานหนึ่งคนเลยเพื่อดูแลลูกของเขานี่ก็จะเป็นวิธีการแนะนำแนวทางต่อไปก็ให้มีการ เขามาร่วมนะคะมาร่วมอบรมส่งเสริมอาชีพที่เทศบาลจัดทุก เดือน
ไม่เพียงการร่วมระดมความคิดเห็น แต่ผลของการรวมกลุ่มของครอบครัวทำให้เกิดความเข้มแข็งในการต่อสู้กับปัญหา สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ส่งเสริมความสามัคคีในท้องถิ่น เพราะเมื่อเกิดปัญหาจะมีการแก้ไข โดยใช้ประสบการณ์ เพื่อให้สามารถผ่านพ้นกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆไปได้ พรทิพย์ ตันติวงศ์เจริญ ผู้ปกครองลูกพิเศษ ในฐานะประธานกลุ่มผู้ปกครองลูกพิเศษ ที่รวมตัวกันในบทบาทแม่ตัวอย่างดูแลลูกพิเศษ ได้สร้างเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจพ่อแม่ลูกพิเศษ ช่วยเหลือตัวเองได้ในชีวิตประจำวัน
ก็เป็นกลุ่มผู้ปกครองที่ไปเสริมกิจกรรมให้ แล้วพอกลุ่มกันเราก็จะเข้าใจเข้าใจเด็กแล้วก็ รู้ background ของเด็กก็จะติดต่อ contact กับเด็ก เด็กก็จะเริ่ม เข้ากลุ่มสังคม คือชีวิตหนึ่งเกิดมาเขาต้องการรับการพัฒนา ถ้าเกิดเรามีความรักความเมตตาเรารักลูกเราอยู่แล้วเนาะเราก็ต้องหาสิ่งที่ดีให้กับลูกเรา ถึงจะยากขนาดไหนถ้าเราท้อบ้างอย่างน้อยหนทางหมื่นลี้ก็ต้องเริ่มจากก้าวแรกแล้วถ้าเกิดเราเราทำบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นลักษณะความสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอเนี่ยจะทำให้การพัฒนาน้องเนี่ยน้องจะพัฒนาค่อยๆก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ
เช่นเดียวกันกับความร่วมมือของคนในชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายและรวมตัวกันดูแลกลุ่มผู้พิการในท้องถิ่นของตนเอง ของชุมชนการเคหะ เก้า กิโล ซึ่งผู้พิการบางคนนั้นไม่มีครอบครัว และต้องอยู่ตัวคนเดียว อีกทั้งไม่มีอาชีพที่จะเลี้ยงดูตัวเองอีกด้วย ทางคณะกรรมการชุมชนในฐานะผู้อาสาดูแลผู้พิการในท้องถิ่น จึงเสนอให้มีการจัดส่งเสริมอาชีพสำหรับผู้พิการด้วย
ให้ทางรัฐ มองกลับมาทางมุมที่พวกเขาอยู่กันว่าเขาอยากต้องการอยากได้สิ่งไหน ก็อยากให้น้องเขาแสดงความออกในใจออกมาว่าเขาอยากได้สิ่งไหนที่ให้รัฐเข้าไปช่วย คือเราก็ไม่รู้ว่าในจิตใจเขาอะอยากได้สิ่งไหนใช่ไหมล่ะเราก็เฝ้าถามเขาเลยว่าอยากได้อะไร ต้องการแบบไหน แต่น้องนี่เขาจะบอกว่าอยากมีงานทำอยากมีรายได้ช่วยครอบครัว
ปัจจุบันเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์มีผู้พิการและกลุ่มเด็กพิเศษจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน โดยได้ทำหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ด้วยการจัดกิจกรรมรับฟังปัญหาการดำเนินชีวิต รวมถึงการรับฟังข้อเสนอแนะในการดูแลกลุ่มผู้พิการ นั่นถือเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างกำลังใจ การเสริมพลังสำหรับคนพิการ และกลุ่มผู้ปกครองลูกพิเศษให้มีกำลังใจยิ่งขึ้น และเปิดโอกาสให้ผู้พิการได้เรียนรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำรงชีวิต เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรค และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ ร่วมกับคนในท้องถิ่นเดียวกัน